เอาตอนนี้เพิ่นก็ พ้อใบไผ่แล้วเนาะ บาดโธ่นะ กำลังใหญ่พี่น้องกำลังใหญ่ ตักแตนตักแตน มาพ้อใบไผ่แล้ว สุดยอดเพิ่นว่าโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ พากันแหนกินขมุกขมุมเลยบาด นะ กินอย่างอร่อยอร่อย มาเด้อมาเด้อสูมาเด้อมากินเด้อน้องกันมาเด้อบาดนี้ อื้อหือบ่เห็นฮอดใบไผ่ พากันไต่ยองแยงยองแยงยองแยงมาแล้ว มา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 กินใบไผ่นำกัน ลองแซ่บๆเพิ่นว่า มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินใบไผ่มันว่ะ มาเดินมากิน อื้อหือ พากันกิน คักกินแหน่เลยนี่ สุดยอดสุดยอด